สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ หน่อไม้กับหน่อไม้กระป๋องเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำย่านางเด้อค่ะเด้อ Yai L สิจัดการเอาเทน้ำย่านางใส่ในอันหน่อไม้ต้มแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ จืดเรียบร้อยนะคะ อยากกินต้มหน่อไม้สด แกงหน่อไม้สดก็บ่ได้กินดอกค่ะ ผู้ใดอยู่เมืองไทยก็กินเผื่อโลดเด้อค่ะเด้อ Yai L ได้กินแกงหน่อไม้กระป๋องก็ว่าบุญเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันสิบ่เฮ็ดคลิปนี่ก็พลาดเลยเด้อค่ะ เพราะว่านานๆถึงจะได้กินกับเขาสักทีหนึ่งค่ะ เป็นอาหารชั้นเลิศนะคะ อันนี้ก็ข้าวเบือนะคะ ข้าวเหนียวแช่ แล้วก็เครื่องแกงก็บ่มีหยังเด้ Yai L ก็ใส่ตะไคร้ ใส่พริก ใส่หอมแดง บ่มีหอมแดงก็เอาหอมหัวใหญ่ เอามาตำเป็นเครื่องแกงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบักบวบฝรั่ง ซูกินี่นะคะ บ่มีหมากอันฟักทอง บ่มีบักอือนะคะ มื้อนี้ก็ใส่ซูกินี่ แล้วก็สิใส่หน่อไม้ฝรั่งไปนำนะคะ ใส่เห็ดด้วยค่ะ อันนี้ก็เห็ดยายแอ้วนะคะ เห็ดแชมปิญองนี่ล่ะ เอามาใส่ บ่มีเห็ดฟางนะคะ คือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามันก็แซ่บคือกันหั้นล่ะ เพราะว่าอยากเนาะ เด้ เอามาตำพริกแกงนะคะ ตอนนี้ยายแอ้วก็สิตำพริกกับข้าวเบือ ตะไคร้นะคะ ใส่นำกันนะคะ ให้มันแหลกๆจักหน่อย ก็สิได้เอาไปใส่แกงหน่อไม้ของเฮานะคะ โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดอาหารอีสานล้วนๆนะคะ ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ดอก โดนๆค่อยได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งนะคะเนาะ เอามาแบ่งปัน นี่ ตอนนี้น้ำแกงหน่อไม้เฮาก็เดือดแล้วนะคะ แล้วเฮาก็สิเอาข้าวเบือลงไปใส่นะคะ เครื่องแกงนั่นน่ะ ที่ตำไว้เมื่อกี้นี่แหละค่ะ ที่ประกอบไปด้วยข้าวเหนียวแช่นั่นล่ะ และยายแอ้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ แกงหน่อไม้ Yai L นี่ต้องแซ่บแน่ๆ แซ่บไม่มีใครเกินโลดล่ะนี่ ตั้งใจเฮ็ดปานนี้บ่แซ่บก็ให้มันรู้ไปเนาะค่ะเนาะ นี่ยายแอ้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนำนะคะ เพื่อที่จะได้แซ่บๆเนาะ บาดนี้แล้วก็สิใส่อัน แต่ว่าเห็ดยายแอ้วใส่ลงไปแล้วเด้อค่ะ ลืมบอก ใส่ลงไปพร้อมหน่อไม้พู้นเด้เห็ดนั่นนะ <laughs> อันนี้ใส่บักบวบลงไปแล้วค่ะ ก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปนำนิดนึง เพราะว่าก็อยากจะได้ความเขียวของมันแหละ หน่อไม้ฝรั่งมันก็แซ่บนะคะ เอามาแกงใส่หน่อไม้ไทยเนี่ย ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองก็จัดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อร่อยนะคะ Yai L ใส่น้ำปลาร้าลงไปนำนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ และบ่ได้ใส่รสดีดอกค่ะ อันนี้ใส่อิหยังเกาะ ไก่ก้อนคนอร์น่ะ ใส่ไปนำเด้อค่ะ หนึ่งก้อนเพื่อความนัว เพราะว่า Yai L บ่ใส่ผงชูรสนะคะ ไม่มีผงชูรส บัดแล้วก็สิมาบอกความลับอย่างหนึ่งว่า Yai L น่ะบ่มีใบยะนางนะคะ มื้อนี้ Yai L ใช้ผักเคลเด้อค่ะเด้อ ผักเคล เอามาเฮ็ด คั้นเอาน้ำมัน น้ำเขียวๆน่ะ และเอามาแกงใส่หน่อไม้นี่ อุ้ย แซ่บคักค่ะ เห็นบ่คะนี่ ก็ใส่ผักชีลาวลงไปนำแล้วนะคะ เป็นอันดับสุดท้าย ปรุงรสเสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ โอ้ย ขอบอก Yai L นี่มักกินขนาดแกงหน่อไม้ อาหารโปรดนะคะ น้ำข้นเหมือนน้ำย่านางเลยนะคะ รสชาติก็ดีเด้อ ผักเคลนี่ เพิ่งสิค้นพบค่ะ ผู้อื่นเขาฮู้มาแต่โดนแล้ว แต่ Yai L เพิ่งฮู้ว่าเอาผักเคลมาเฮ็ดน้ำใบยะนางก็ได้ เนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มัวแต่โม้ เอา บัดนี้ตักเสิร์ฟนะคะ มื้อนี้ Yai L เฮ็ดไก่อบ ไก่ปิ้งนำนะคะ ไก่บ้านเพิ่นได้ซื้อมาอย่างดี สองขา แล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ Yai L ก็มีข้าวเหนียวพร้อม บ่ได้กินให้เบิ่งกะคิดภาพออกนะคะเนาะว่ามันสิแซ่บขนาดใด คันบ่ได้กินอาหารเจ้าของมักมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรก็รีบกินนะคะเพื่อนๆ อายุคนเรามันไม่ได้ยืนยาวเท่าไหร่หรอก อย่าคิดมาก ขอให้สู้ๆกับเหตุการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะคะ พี่น้องเมืองไทยกับพี่น้องทางยุโรปนำ ทั่วโลกค่ะ เห็นบ่ ปิ้งไก่ Yai L แซ่บขนาดเด้อค่ะเด้อ เคล็ดลับก็ได้ ไม่ลืมที่จะใส่อะไรนะ ซอสพริกศรีราชาลงไปตอนหมักนะคะ ไก่น่ะ มันสิได้หอมๆ หอมๆเหลืองๆนะคะ ใส่ปาปริก้าด้วยพุ้นน่ะ อุ้ย แซ่บขนาดเด้มื้อนี้ ค่ะ Yai L บ่ได้หมักให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ยาก ก็หมักใส่เกลือ ใส่ซอส ใส่น้ำมันหอยเนี่ย ก็ใส่ซอสศรีราชา อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะคะเนี่ย ข้าวเหนียวนึ่งนิ่มๆนะคะ ก็เคล็ดลับการนึ่งข้าวเหนียวก็นั่นล่ะค่ะ บ่ยาก คลิปต่อๆไปเดี๋ยว Yai L สิมาเฮ็ดเคล็ดลับนึ่งข้าวเหนียวให้เบิ่ง ถ้าอยากให้มันนิ่มนานๆนะคะ แล้วก็มันบ่ผิดหวังเรื่องการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่า Yai L เป็นโปรเฟสชันนอล <laughs> อุ้ย แกงหน่อไม้ Yai L แซ่บอีหลีเด้ สั่วสิเป็นหน่อไม้สดนี่ มันสิฟินขนาดใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ทุกการติดตามนะคะ ทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ